สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตริย์ปีวอก และนี่คือดวงประจำเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เริ่มที่การงานเลยนะคะ อาจารย์อัดดึกค่ะ ง่วงแล้ว สภาพงานตามปกตินั้นไม่ได้มีเรื่องอะไรให้มันยุ่งยากปวดหัวอะไรสักเท่าไหร่เลยค่ะ ปกติสุขดีทั่วไป นำซ้ำมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง จากหลังเท้าเป็นหน้ามือเลยค่ะ พลิกกลับไปเลยอะค่ะ กับตาลปัตรมันดีขึ้นมาจากเดิมเลยอะค่ะ <laughs> คุณกล้าพอที่จะเปลี่ยนมันหรือเปล่า แต่ดูท่าตรงนี้แล้วคุณกล้ากล้าที่จะเปลี่ยนละ คุณก็รู้มากพอสมควรเลยทีเดียวว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง นะ รู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องลงมือทำด้วยใช่ไหมคะ มันถึงจะเห็นผลใช่ไหมอ่า นั่นแหละ ทำ <laughs> ใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อยแต่ชัวร์อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่าอินดี้นะ อย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ อย่าอีโก้มากเกินไปก็แล้วกันนะ ทำตาม เขาเรียกว่าทำตามแบบแผน แบบแผนที่เรารู้อยู่ นะคะ มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะ ค่อนข้างเร็ว เราก็ต้องปรับ ปรับมันให้ทัน แต่ตรงนี้ มันบอกว่า ไม่ต้องเร็วก็ได้ ใช้เวลาหน่อยนึงก็ได้ แน่ ตรงนี้บอกให้เร็วเลย มันปุบปับเลย เนี่ย ปุบปับตรงนี้อยู่ๆก็บอกให้เราเป็นอย่างนี้มากกว่า อยู่ๆแล้วก็ทำอย่างนี้มากกว่านะคะ แต่พอที่เราทำไปแล้วมันก็ต้องอาศัยเวลาอย่างนี้มากกว่านะคะ นะ <laughs> แอปพลิเคชันต่างชาติค่ะ นะ แอปพลิเคชันในมือถือ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ นะ คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไง ถึงเวลาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วค่ะ นะคะ สรุปดีนะคะ คนที่ทำงานประจำก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สามารถทำงานใหม่ควบคู่กันไปได้นะคะ แอปพลิเคชันต่างชาติเนี่ยนะคะ ใช้มือถือของเรานี่แหละ <coughs> เราอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานได้ทั้งนั้น ควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำอยู่ ส่วนท่านทำงานประจำอยู่นั้น เป็นพ่อค้าแม่ขาย เป็นทำธุรกิจส่วนตัว ทำงานประจำอยู่นั้น ไปได้ดีค่ะ เดือนนี้นะคะ ทำไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ ไม่มีอะไรน่าลำบาก น่ากังวลใจ เดือนนี้รู้สึกว่ามันจะรีแลกซ์นะคะ เดือนนี้นะ สภาพงานค่อนข้างรีแลกซ์ ไม่มีอะไรที่ ยุ่งวุ่นวาย ไม่มีอะไรที่มันอึดอัด สักอย่างเลยค่ะนะคะ ต่อไปเรื่องการเงินเดือนนี้ อ่า <coughs> การเงินเดือนนี้ของคุณโอเคมันขึ้นมาหกเหรียญก็จริงอยู่นะเงินแต่มันมีไพ่ใหญ่ขึ้นมาสี่ใบแสดงว่าเดือนนี้รับทรัพย์จัดหนักเหมือนเดิมนะคะ คนเกิดปีวอกนะเดือนนี้นะมันเป็นไพ่ใหญ่ขึ้นมาค่ะแสดงว่าคุณก็มีความสามารถที่คุณจะทำมาหากินให้มันได้เงินเยอะอยู่แล้วล่ะ นะคะแต่มันมีเกณฑ์การใช้จ่ายนั่นเองนะคะ จ่ายไปกับอะไรเอ่ยอืม <laughs> อ่ะต่อไปเรามาดูเรื่อง อ่าสุขภาพอาจารย์บอกไปยังสุขภาพยังเนาะสุขภาพเดือนนี้คุณไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะแต่ อืมระมัดระวังเรื่องเอ่อโรคไข้เลือดออก ระวังโรคโรคโรคไข้เลือดออกนะคะเพราะนั้นบริเวณบ้านของเราจะต้องคว่ำทุกอย่างน้ำใสๆนิ่งๆจะต้องเททิ้งให้หมดนะคะ อืม อ่าในโอ่งในอะไรก็ปิดฝาซะยุงก็ไม่เข้าละ ใช้ทุกครั้งก็ปิดก็เปิดก็อย่างเงี้ยค่ะปิดเปิดฝาทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ต้องมีอะไรเข้าไปอยู่ข้างในด้วย นะ สบายใจ เป็นต้นเฉยๆนะคะอืม มันเปลี่ยนแปลงแบบเร็วๆคนป่วยอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงนี้คนป่วยอ่ะนะอาจารย์ขอตีเป็นไข้เลือดออกแล้วกัน นะคะแมลงสัตว์กัดต่อยก็ใช่นะคะเพราะว่ามันอยู่ในที่โล่งอ่ะอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะโดนนะคะ เพราะฉะนั้นระวังด้วยนะ คนที่ชอบ ชีวิตอิสระเสรีนะคะชอบเที่ยวนะคะไปกางโต๊ะกางเต็นท์ในแหล่งธรรมชาติต่างๆต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ทากเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเห็บเอ่ยเนี่ยบางคนแพ้นะ บางคนแพ้นะอ่าต้องดูแลตัวเองในพวกนี้มันมีมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีเชื้อโรคอ่าติดอยู่ตรงนั้นตรงปากของมันนะคะนะคะอ่ะ ต่อไปเรื่องความรักค่ะคนโสดในเดือนนี้อ่า ทำตัวเองให้เป็นเด็กอีกสักครั้งหนึ่งทำตัวให้ร่าเริงสดใสนะคะไปเที่ยวไปกับเพื่อนไปกับญาติ เที่ยวตามแหล่งธรรมชาติต่างๆน่ะ <laughs> แล้วก็ปรับทัศนคติของตัวเองปล่อยความคิดของตัวเองให้เป็นอิสระ นะคะเลิกมองคนอื่นมองตัวเองดีกว่าดูแลตัวเองดีกว่านะคะส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ อ่ะอย่างที่เหมือนกันหันมามองตัวเองไม่ต้องไปมองมันละคู่เคอแฟนเรามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเดือนนี้เราใช้ชีวิตอิสระของเราดีกว่านะคะทำตัวเองให้อ่ะเขาเรียกว่าอะไรปลดปล่อยปลดแอกตัวเองในเดือนนี้ นะคะใช้ชีวิตความโสดของตัวเองดีกว่า แฟนเดือนนี้ปล่อยไปบ้าง นะคะเพราะว่าถ้าไม่ปล่อยเดี๋ยวมันทะเลาะกันอะมันเหนื่อยอะ จำจี้จำชัยอยู่นั่นมันเหนื่อย นะคะแฟนเราแอบแอบไป ใช้ชีวิตอิสระเราก็แอบไปบ้างกลับมาก็มาพูดคุยว่าเราไปพบเจออะไรมาบ้างมีประสบการณ์อะไรมาบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังสนุกสนานเฮฮาแน่นอนค่ะ นะ เอาอย่างนี้แล้วกัน อย่าไปจ้องตรงนั้น ถ้าจ้องตรงนั้นมันก็ทะเลาะกัน เพราะตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาทะเลาะกันแล้วนะคะ หาเรื่องกันแล้ว ไม่ต้องไปหาเรื่องกันหรอก นะคะ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองดีกว่า เพราะนี่คือดวงประจำเดือนเอง ไม่ใช่ดวงตลอดชีวิตนะ นะ สรุปตามหน้าไพ่นี้ เป็นหน้าไพ่ที่ดีอีกหน้าไพ่หนึ่ง คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณไม่ถนัด ไม่ถนัดเลย และจะทำมันได้ดีเยี่ยม เพราะคุณเองก็ศึกษามาพอสมควรแล้วนะคะ รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไง คุณก็ทุ่มสุดตัวเลยทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงดังฉับพลัน ทั้งเรื่องการงาน ทั้งเรื่องการเงิน เรื่องความรัก และโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการเข้าโรงพยาบาลรักษาตัว นะคะ <laughs> ในบางท่านดวงแข็งก็รอดไป บางท่านดวงไม่แข็งล่ะ พื้นดวงชะตาของเรามันมีไม่เหมือนกันไง นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ อืม หมดแล้วค่ะ <laughs> หมดแล้ว <coughs> ก็ได้บอกหมดแล้วนะคะ เปิดมาตั้งสิบใบเนี่ยบอกให้หมดเลย ไม่โกงไม่เก๊กไม่กักอะไรทั้งนั้น <laughs> นะคะ แต่แต่จะบอกแบบพูดใช้คำพูดที่มันออกสื่อเนาะ อาจารย์จะใช้คำพูดค่อนข้างสุภาพ ค่อนข้างสุภาพนะคะ อ่ะ ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะ อ่ะ ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะ ก็ขอทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน ทั้งการงานการเงินและความรัก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ